และท้ายนี้ฝากกันไว้นะคะ สภากาชาดไทยเชิญชวนนุ่งโจงห่มไทยเที่ยวงานวันกาชาด หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รื่นรมสุขฤดี ณที่แห่งการให้ค่ะ งานมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ ณ สวนลุมพินีเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และเที่ยวออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท งานกาชาด ดอท คอม ค่ะ
จบข่าวและติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเสาห้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ อุปสมาธิฐานโน ควรมีความสงบใจเป็นหลักมั่นอยู่ในใจ
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูการจัดแสดงโคมไฟที่มีรูปร่างและสีสันหลากหลายครับในเทศกาลโคมไฟและมังกรนครเซี่ยงไฮ้โดยเป็นการจัดงานครั้งแรกนะครับในกรุงปารีสของฝรั่งเศสด้วยความร่วมมือของสวนอี้หยวนเซี่ยงไฮ้ของจีนกับทางการฝรั่งเศสครับมีการประดิษฐ์โคมไฟเป็นรูปร่างต่างๆอาทิมังกรแพนด้ากวางรวมไปถึงสัตว์มหัศจรรย์ต่างๆตามความเชื่อของจีนครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ